ซึ้งใจ GOT7 ร่วมเป็นเจ้าภาพงานฌาปนกิจหนุงหนิงเหยื่อกราดยิงพารากอน จากเหตุการณ์สะเทือนขวัญเด็กชายวัย 14 ปีก่อเหตุใช้ปืนไล่ยิงประชาชนในห้างสยามพารากอน ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิต2 รายเป็นนักท่องเที่ยวจีนและสาวชาวเมียนมา นอกจากนี้ยังมีผู้บาดเจ็บจำนวนมากหนึ่งในนั้นรวมถึงหนุงหนิงนางสาวเพ็ญพิวรรณ สงวนนามสกุล เธอเป็นแฟนคลับนักร้องดังอย่างนนทนนท์และ GOT7 ถูกยิงกระสุนโดนจุดสำคัญที่สมอง2 นัด และที่ชายโครงอีก2 นัดอาการโคม่าและได้เสียชีวิตลงแล้วเมื่อวันที่ 13 ตุลาคมที่ผ่านมา ล่าสุดมีรายงานว่า GOT7 ติดต่อขอเป็นเจ้าภาพงานฌาปนกิจของหนุงหนิง โดยลูกพี่ลูกน้องของเธอได้โพสต์ผ่าน X Twitter Account @songdouble เขียนข้อความว่า ในนามตัวแทนของคุณแม่พี่หนิงขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมส่งกระเช้าดอกไม้และกระเช้าผลไม้มาเยี่ยมเยียเนต ลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเป็นเวลา10 วันค่ะท่านนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินเลขาธิการสำนักงานประกันสังคมรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานผู้บริหารเครื่องหมายสี่เหลี่ยมสยามพารากอน และที่ขาดไม่ได้กับกำลังใจอันสำคัญจากคุณเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแบมแบมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมก็เจ็ดคุณเครื่องหมายสี่เหลี่ยมนนนนคุณเครื่องหมายสี่เหลี่ยมมาร์คต้วน GOT7 คุณเครื่องหมายสี่เหลี่ยม JBGOT7 เลิฟพีซเอนเตอร์เทนเมนต์และครอบครัวกลุ่มอากาเซ่และนนแฟม ที่แวะเวียนมาดูแลตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาค่ะล่าสุดทางเลิฟพีซเอนเตอร์เทนเมนต์ยืนยันว่านนทนนท์จะร่วมเป็นเจ้าภาพงานฌาปนกิจศพในวันที่ 17 ตุลาคมแต่ไม่ได้ไปร่วมงานส่วนทางวง GOT7 นั้น แบมแบมเองได้ติดต่อญาติเพื่อเข้าไปร่วมเป็นเจ้าภาพแล้วเช่นกันโดยจะเป็นเจ้าภาพในวันที่ 17 ตุลาคม ทีมงานที่นี่ .com ขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ